ทำให้แล้ว
ทำอะไร
อาจจะซ่อมให้มา
ซ่อมอะไรตอนไหน
จะซ่อม
หืม
ซ่อมไม่ควีน
เหรอครับ
จะซ่อมไม่ควีน จะมาเราไม่ควีนเอาไฟช็อต
จริงเหรอ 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 จริงเหรอครับ
เราจะทำไม่ควีนเอาไฟช็อต
หืมมันเคี้ยวมัน หืมหืมหืมมันมันเคี้ยว มันเคี้ยว
ง่วงไหม
แล้ว
ง่วงแล้วเหรอ
อย่าใกล้มาก เออ ประมาณนั้น
อันดาง่วงแล้วเหรอครับ เอาไหนบอกว่าไม่ง่วงไง ใครบอกมามี่ว่าไม่ง่วงนะ ใช่ไหม
ใครบอกไม่นอน
มอง
ให้นอน
มองไม่เห็นอะ
เห็น
ถ่ายหญิงเนี่ยมองไม่เห็นว่าหญิงถ่าย
ก็นี่แหละก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายตรงหรือเปล่าอะไร ไปแล้ว
พอดี พอดี แอะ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 บอกว่าไม่นอนไง
ไปแล้ว มองไม่เห็นแล้วนี่หญิงอะ
เด็กไม่ยอมนอนให้นอนไม่นอนเนี่ยดูดิเนี่ยอ่ะ ดูสภาพตัวเองเลย
เอา
Morning, I do do the way.
เพลงอะไร
A pen TikTok,
เพลงติ๊กต็อก
kayu, why, kayu, ne, kai. Morning, I do do the way. A kayu one, kayu ne,
อืม
kai morning, I do do the way. A kayu
มันร้องอย่างนี้เหรอ
ne,
มันร้องอย่างนี้เหรอ
kayu one, kai morning, I do do the way. I call you one, call you ne, call you morning, I do do the way. I call you one, I call you ne, I call you morning, two way. I call you one, call you ne, call you morning, I do do the way.
ไอ้เหี้ย
Call you one, call you ne, call morning, I do do the way.
ไอ้เหี้ย
I
เฮ้ย
you one, call you ne, call you
มันร้องอย่างนี้จริงเหรอ
morning, you
ร้องอย่างนี้
one.
ฮะ
I I don't think so.
เล่นติ๊กต็อก
โทรศัพท์ของ daddy and daddy daddy โทรศัพท์ daddy นี่นายโทรศัพท์เด็กดี
อยู่ใน อยู่บ้านไม่มี อยู่นี่ไม่มีเน็ตลูกอยู่ต้องเล่นที่บ้านครับ อยู่นี่ไม่มีเน็ต ไม่มี Wi-Fi ต้องไปเล่นที่บ้าน โอเค
โอเค
เก่งมากครับ บอกรู้เรื่องทุกอย่างอืมรัก
ขอบคุณ
daddy ไหม
รักเด็กดี
รักแม่แดด
รักอันดารักเด็กดีรักอันดา
รัก รักหมาเมียไหม
รักมาแม่
ครับ
อะไรตอนนั้น
เออบอกมาเมียโดนัทด้วยเหรอครับ โอเค
นอนกับเอาไว้
เอาจะไปนอนกับอาไว้เหรอครับ
ใช่นอนกับเอาไว้
แล้วไม่นอนกับมามีเหรอ ไม่นอนกับมามีเหรอ
นอนกับนอนกับเอาไว้
อ๋อ
นอน
นอนกับอาไว้อีกแล้ว ทุกคืนเลยเหรอ่ะนอนกับอาไว้ทุกคืนเลยนะ
โอเค
ไม่คิดถึงมามีเหรอ
คิดถึงมามี
อ๋อ คิดถึงมามีแต่ทำไมไปนอนกับอาไว้อ่ะ
มามี่มามี่นอนตรงนี้
นอนกับใครมามีให้ให้มามีให้นอนกับใครล่ะ
อันดานอนกับเอาไว้
อืมนอนกับอาไว้
มาเดิน
โอเค โอเค อ่ะ good night บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
หน้ากากอะไร
กับ เนื้อ
ใส่ดีๆดิใส่ดี
อาจูน่ากาด
ๆหน้ากากอะไรครับ
เอามา ปาก
มันคือหน้ากากอะไร
ตาปากตา
อ๋อเหรอครับ
ปากตา
ไหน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 เอามือออก มือออก มือออก เอามือออก <laughs> มันเป็นหน้ากากเหรอครับ
เอาพัง พังเลยอาจารย์
ไหนใส่ดีๆ ช่วยบอกดีๆครับ
หก <laughs> เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ไม่ใช่มากันจับนี่
อ่ะนะ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดูหมามีทำยังไงอะดู ดูหมามี มือ มือตบกันด้วย มือตบข้างบนหัว หนึ่ง สาม ห้า
อย่า
หก
อันดานี่
ฝนตกฝนตก
เอาแล้วจักรยาน
ฝนตกฝนตก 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 ฝนตก ฝนตก ฝนตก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 
ไปไป
ฝนตกฝนตก ใช่
ที่ร้านเรา พิเศษพิเศษ
อันดา
โอ้โหวันนี้ผู้ชมครับ
Daddy ครับ Daddy
ครับ
ได้กินส้มตำฝีมือ
Daddy
ตำแบบไม่ใส่น้ำปลา
ผมเยอะ
มีเรือด้วย
หนึ่งสองสาม
อันดาก้มลงอันดาก้มลง โอ้ daddy ก้มด้วย daddy ก้มด้วย
อะไรเนี่ย
นี่ไงจ๊ะ ตรงนี้ที่เดินไปทะลุตรงบ้านที่มีไฟสวยๆดูดิ
อ๋อ
โอ้
แต่พี่มีมอเตอร์ไซค์มาเขาจะลงนี่แน่เลย
อ่า
บอกด้วย
ถ่ายแล้ว
อ๋อไม่เอาเอาใหม่
เอาบรรยากาศก่อน
ขอใหม่ไม่สวย
บรรยากาศก่อน พาเด็กมาเดินเล่นนะครับชอบไหม
ชอบปลาดาวพัว
เอออันดากลัวด้วย
ปลาดาว เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ย เสียงพี่ เอ้ย เอ้ย
อืมลมพัดเย็นจังเลย สบายไหม ใกล้มือมากเลย
เอาใหม่เอาใหม่ พูดดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหล่อ
ขอบคุณครับรอรอ
ๆหล่อๆครับ ชอบไหม ชอบไหมเนี่ยหนูปั่นได้คันนั้นหนูซ่อมไม่ได้แล้วบันไดถีบมันซ่อมไม่ได้ลูก ชอบไหมคันนี้ เออพอดี พันหกร้อยเจ็ดร้อย ชอบไหมครับ
สีแดงสีแดง
ครับ
สีแดง
ว้าว
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดงอ๋อ สีอะไร อันนี้สีส้มครับ ชอบสีไหน ชี้
อันนี้รถจักรยาน
ชอบ ชอบสีนี้เหรอครับ
ชอบ
แล้วสีแดงไม่ชอบเหรอไหนมาดูกับแดดดี้ แล้วสีแดงไม่ชอบเหรอ สีแดงไม่ชอบไม่ชอบเหรอครับชอบสีส้มเหรอครับ
ไม่ชอบ สีส้ม
สีส้มเหรอครับอ๋อโอเค อืม ชอบสีส้มเหรอ เออ ชอบสีส้ม ให้เลือกสีแดงไม่เอา มีสีฟ้าก็สวยแต่สีฟ้ามันเต็มบ้านแล้วหลายอย่าง เออชอบเหรอครับ ไหนปั่นมาว้าวปั่นได้แล้ว ฮะระวังนะระวังนะ ระวังนะระวังล้มนะล้มได้อันนี้เดี๋ยวนี้จะไป ล้างหมวกกันน็อกให้หนู ว้าว เดี๋ยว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 ของเล่นเดี๋ยวของเล่น เอาปั่นไปอ่ะ ปึ๊บ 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ้อ โอเค ไหนเดินเดิน โอ้เดินขึ้นเนินอ่ะไป อ่ะล้มระวังล้ม อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาท ขาไถ อ่ะไถไป ระวังนะระวังนะ ลงเนินนะ ชอบไหม อันนี้ไม่ชอบ ปันปันปัน อ่ะปั่นได้ไหม ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวต้องไปปรับ ว้าว เด็กปั่นได้นี่นา ระวังอย่าเลี้ยวแรงนะ อย่าเลี้ยวแรง เลี้ยวแรงรถล้มนะ คิดถึงไหมจักรยาน อ่าคิดถึงเหรอครับอ่าปั่นเล่น ซ่อมไม่ได้แล้ว ตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ ต้องถ้าเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนทั้งหมดนี้ ก็ขาก็ยาวแล้วด้วย ฮะซื้อเลยไหม ซื้อเลยไหมวันนี้ ฮะ ซื้อเหรอครับ รถป้าหญิงซื้อให้วันเกิด daddy ทิ้งไม่ได้ ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมหมดไปสามพันแล้ว <laughs> ลดราคาพันสาม <laughs> ไหนเรียกมามีดิ ไหนมามีทำอะไร มามีนั่งไม่สนใจเล่นในโทรศัพท์ เห็นไหม เห็นไหมมามีไม่สนใจเด็กเลย ครับ นะครับ ชื่ออะไรครับ
ก็ต้องมา
ชื่ออันดามันนะครับ